แย่แล้วแย่แล้วลูกน้อยจะเสียเปรียบผีถูกพบหล่อนตื่นเต้นซบไหล่พี่สองกระพริบตาให้พี่หมิงซูตาดำกระพริบมืออวบกำหมัด ยกมือให้พี่หมิงซูตอนนี้พลังร้ายในวิลล่าถูกลูกน้อยกลืนหมดกลับสว่างปกติ ใบหมิงซูตกใจสถานการณ์ลูกน้อยแต่พยักหน้าเงียบลูกน้อยยิ้มตาโค้งผ่อนคลายซบไหล่พี่สองตาใหญ่กระพริบ ทำให้ใจบ่ายหมิงซูละลายชั้นบนหัวซือเฉินอุ้มโถพอสเลนกลมลงมาตาจางเห็นแล้วหนังหัวชายายจางกลัวถอยสามก้าวทั้งสองอยากแย่งแต่กลัวยายจางตื่นตัวเร่งตา โทรหาหลี่เทียนซือและโทรหาลูกชายใหญ่และสองให้กลับทันทีตาจางหน้าซีดพยักหน้าทั้งสองกลัวและไม่สบายใจ โทรศัพท์นอกวิลล่ามีเสียงเครื่องยนต์รถไมบัคสีดำขับเข้า เจียงหลิงลงรถเปิดประตูหลังหัวเฉิงลิ่งในชุดสูทขาวดำลงมาเขาใต้แดดเหมือนมีน้ำแข็งไม่ละลาย มองแวบตายายจางขาสั่นต้องพยุงกันเฉิงลิ่งคุณมาทำไมหัวเฉิงลิ่งไม่สนก้าวยาวเข้าห้องนั่งเล่นมองสี่เด็ก หัวซือจะเหวียเดาความหมายพ่อร้อง พ่อเราดี ลูกน้อยบนไหล่พี่สองเห็นพ่อเลี้ยงมายื่นมืออวบหวานพ่อ กอดหัวเฉิงลิ่งรับ จากอ้อมแขนลูกชายสองก้มมองลูกน้อยเปลือกตาหล่อนหนักน่าจะตื่นทั้งคืน บีบจมูกหล่อนตามใจลูกจ๋าเป็นอะไร ลูกน้อยอ้าปากหาวพยายามลืมตาพ่อลูกจ๋าง่วงง่วงมาก พลังร้ายถูกกลืนหมดเทียนซือที่ทำวงต้องถูกสาปมีพ่อและพี่หมิงซู ลูกน้อยมั่นใจเห็นลูกน้อยขมวดคิ้วพยายามตื่น หัวเฉิงลิ่งยิ้ม รู้ลูกจ๋า นอนมีพ่อลูกน้อยรอคำนี้หลับตา นอนหัวเฉิงลิ่งตบหลังหล่อนอ่อนโยนมองโถในอ้อมแขนลูกสามข้างในอะไร หัวซือจะหวีอธิบายวิญญาณลู่หลานหลานหัวเฉิงลิ่งรู้ ตระกูลจางไม่เพียงลงมือกับเขายังลงมือกับซือจะเหวียจัดเจียงหลิงจับตาข่าวเกี่ยวกับพ่อลูกรู้เรื่องฟอรัมโรงเรียนซือจะเหวียเรื่องคนเป็นเขาจัดการ แต่ลู่หลานหลานตายไม่รอหัวเฉิงลิ่งพูดใบหมิงซูร้องลุงหัวเรื่องนี้หมิงซูช่วยได้ตายายจาง กลัวหัวเฉิงลิ่งแม้เป็นลูกเขยถ้าไม่เจอหน้าได้ก็ไม่เจอไม่คิดวันนี้เขามาและมาแรง ยายจางห่วงลูกสามคนน้ำเสียงสั่นถามจางกัวต้งและกัวหลินอยู่ไหนหัวเฉิงลิ่งขี้เกียจพูด ได้ของเด็กปลอดภัยอุ้มลูกน้อยพยักหน้าให้สามเด็กกลับบ้าน สามเด็กหนุ่มพยักหน้า ตาม ยายจางโกรธด่าหัวเฉิงลิ่งหยุด จางกัวต้งอยู่ไหนพวกเขาร่วมจางจิ้งวางแผนฆ่าถูกส่งสถานีตำรวจส่วนคุณตำรวจจะมาเขาพูดไกลมีเสียงไซเรน ตายายจางหน้าซีดไม่อยากเชื่อ ทำไมเป็นแบบนี้หลี่เทียนซือไม่บอกว่าไร้ปัญหารถตำรวจมาจางจื้อหมิงและใช่หยุนจูใช่ไหมคุณเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเมื่อสามเดือนตามไปสถานี ตายายจางถูกพาตัวรถไมบัคหัวซือจะเหวียลงลุงตำรวจ ผมมีหลักฐานตายายจางจะห้ามแต่รถตำรวจพาไปซื่อจะเหวียเราเป็นตายาย เมื่อลูกน้อยตื่นเก้าโมงตระกูลจางถูกจับเข้าคุกหลักฐานแน่นเพราะตระกูลจางมีเรื่องกลุ่มหัวซื่อก่อนหยุดร่วมงานกับตระกูลจางหัวเฉิงลิ่งผู้นำตระกูลยุ่งจนเท้าไม่ติด สั่งสองลูกชายดูน้องสาวหัวซือจะเหวียและซือเฉินกลับบ้านเฝ้าน้องสาวในห้องชั้นสองเมื่อคืนยุ่งทั้งคืนเฝ้าจนหลับ เมื่อตื่น เตียงเจ้าหญิงสีชมพูมีแค่สองพี่น้องหัวซือเฉินขยี้ตาพี่สองลูกจ๋าอยู่ไหนหัวซือจะเหวียมึนได้ยินชื่อลูกจ๋า ตื่นนึกถึงคืนก่อนที่โรงพยาบาลเจอลูกน้อยและหมิงซูหนังหัวชา เสร็จลูกจ๋าคงไปเล่นวิ่งออกห้องลงชั้นล่างหัวซือเฉินตามจากห้องนั่งเล่นถึงประตูสวน เมื่อจะวิ่งออก น้ำเสียงหวานนุ่มของลูกน้อยพี่สอง พี่สามจะไปเล่น หัวซือจะเหวียและซือเฉินหันลูกน้อยมือซ้ายซี่โครงแกะมือขวาปูใหญ่ ปากมันเยิ้ม เอียงหัว ตาเป็นประกายมองพาฉันไปเล่นด้วยหัวซือจะเหวียและซือเฉินยอมตื่นเต้นวิ่งร้อยเมตร ผ่อนคลายนั่งย่า ลูกน้อยก้าวขาสั้น วิ่งถึงหน้าพี่สามพี่สามคืนนี้เล่นที่นี่หัวซือเฉินหอบแต่ตอบน้องพยักหน้า ลูกน้อยกระพริบตาพี่สองพี่สามเล่นอะไร หัวซือจะเหวียเช็ดเหงื่อ เล่นเกมหัวซือเฉินหอบ พยักใช่เล่นเกม ตาลูกน้อยสว่าง พี่สองพี่สามไปเล่นเกมใบหมิงซูมาจากบ้านใบได้ยินคำลูกน้อยพวกคุณจะเล่นเกมลูกน้อยเห็นพี่หมิงซูวิ่งกอดขา กอดพี่หมิงซู ลูกน้อยพบ กลิ่นที่ทำให้จามหายมีกลิ่นใบไผ่จางหอม ลูกน้อยชอบ มือเท้าปีนขึ้น ใบหมิงซูก้มจะอุ้มหัวซือจะเหวียเร็วกว่าอุ้มลูกน้อยหมิงซูคุณมาทำไม ใบหมิงซูมาหาลูกน้อยเขาเห็นลูกน้อยอ้าปาก กลืนพลังร้ายหมอกดำไม่ใช่แค่พลังร้ายมีผีร้ายจากวง ตอนนี้ ไม่เหมาะคุยเรื่องนี้พี่หมิงซู เล่นเกมกับเราไหม ใบหมิงซูดีใจดีหัวซือจะเหวียเหนื่อยใจบีบแก้มนุ่มของน้องมีพี่สองและสามเล่นด้วยไม่พอหรือลูกน้อยน่ารักหวานคนเยอะสนุก นรกเป็นครอบครัวใหญ่หล่อนถูกพ่อราชานรกเลี้ยงแบบปล่อยชินกับความสนุก หัวซือเฉินรับลูกจ๋าพูดถูกคนเยอะสนุกพี่สองไปเน็ตคาเฟ่ สนุกมีบรรยากาศหัวซือจะเหวียคิดว่าน้องโง่น้องสาวน่ารักยังรักไม่พอ ใบหมิงซูคืนยังมาแย่งน้อง ลูกน้อยร้อง ใช่เน็ตคาเฟ่คนเยอะพี่สอง รีบหัวซือจะเหวียเตือนลูกจ๋าคืนต้องนอนไม่งั้นพ่อห่วง เตี้ยบ้านมีเครื่องเกมสองชั่วโมงแล้วพักดีไหมลูกน้อยกลัวเตี้ยมองพี่สองพยักหน้า ดีลูกจ๋าฟังพี่สองฮัวซือจะเหวียคิดต้องเกลี้ยกล่อมไม่คิดลูกน้อยเล็กแต่น่ารัก ไปกินอะไรอิ่มแล้วเล่น กินข้าวเย็นสี่คนไปห้องตะวันออกชั้นสองเป็นห้องเกมอุปกรณ์เกมทันสมัยครบลูกน้อยตื่นตาพี่สองเมื่อไหร่เริ่มเล่นตีเลย จะพังไหม ฮัวซือจะเหวียยิ้มลูบหัว ไม่อุปกรณ์ใหม่สุดยอดไม่พังง่าย ฮัวซือเฉินเปิดสี่เครื่องลูกน้อยมองแต่ ตื่นเต้นเมื่อฮัวซือเฉินร้องพี่สอง ลูกจ๋าพี่หมิงซูเริ่มได้ห้องเกมดังปังเครื่องแตก ลูกน้อยตีสี่เครื่องที่เปิด ตาดำจ้องเครื่องห้า หน้าตา เหมือนแมวล่าหนู ระวังและดุ รอ ลูกน้อยพบ เครื่องห้าไม่สว่างเหมือนสี่เครื่อง เกาหัว หันมองพี่สองข้างๆพี่สองทำไมเกมไม่สว่างฮัวซือจะเหวียกดปุ่มเปิดเครื่องสว่าง ลูกน้อยต่อยเครื่องแตก ฮัวซือเฉินกลืนน้ำลายลูกจ๋าคุณเล่นเกม ฮัวซือจะเหวียอธิบายยากลูกจ๋าตีเกมคือตีแต่ไม่ใช่ตีแรงลูกน้อยร้องโอ้ ยากเกมนี้คุณเล่นได้ดีจริงๆโดนตี ไม่สนุก ใบหมิงซูเข้าใจตันกะหัวเราะ ทั้งสามสอนลูกน้อยการเล่นเกมจริงลูกจ๋าดูนี่เล่นแบบนี้รวมเหมือนกันหายใบหมิงซูสอนลูกน้อยต่อจุดที่เด็กสามขวบครึ่งเล่นได้ลูกน้อยลองเล่นสนุกหัวเราะหวาน ใบหมิงซูเห็นหล่อนเล่นเป็นวางหล่อนบนเก้าอี้ ไปเครื่องข้าง กับฮัวซือจะเหวียและซือเฉินเปิดสองเครื่องหลัวกวนเจียเข้ามาส่งของว่างให้สี่เด็กและนมอุ่นให้คุณหนูลูกน้อยหยุดเล่นปีนเก้าอี้แกว่งขากินของว่าง กินของว่างจิบนมสบาย ใบหมิงซูมองหล่อนยิ้ม คิดว่าเล่นเกมนี้หาโอกาสถามลูกน้อยตอนกลางวันกลืนพลังร้ายที่บ้านจางเกิดอะไรของว่างลูกน้อยตกพื้นลงจากเก้าอี้ก้นงอนหาบนพื้นโซฟาหนังใต้เก้าอี้มืดลูกน้อยหน้าติดพรมตาดำเห็นใต้เส้นสีสวย เรียงสวย ลูกน้อยไม่เคยเห็น แต่ เย็นสบาย บิดแรงประกายไฟลูกน้อยรู้สึก พลังมองไม่เห็นแทงห้องเกมมืดเหตุการณ์มาเร็วฮัวซือจะเหวียซือเฉินและบ่ายหมิงซูหน้าซีดวิ่งไปที่ลูกน้อยลูกจ๋าโทษหนึ่งร้อยยี่สิบลูกน้อยตื่นแต่ร่างถูกพลังแทงขยับไม่ได้ตาโต ไม่อยากเชื่อ มีอะไรทำร้ายหล่อน เห็นพี่สองหน้าซีดอุ้มหล่อนจากพื้น วิ่งไปประตู ลูกน้อยหวานพี่สองอย่าห่วงลูกจ๋าไม่เป็นไรร่างอมตะ แม้พลังร้าย มากสุดทำให้วิญญาณหลุดลูกน้อยนึกได้เปลือกตาหนัก หมดสติ หัวเฉิงลิ่งรับโทรศัพท์กำลังประชุมวิดีโอข้ามมหาสมุทรได้ยินลูกจ๋าถูกไฟช็อตมือสั่นโทรศัพท์หล่นไม่รู้ลุกวิ่ง หัวเฉิงลิ่งถึงโรงพยาบาลลูกน้อยออกจากห้องฉุกเฉินย้ายไป วี ไอ พี ยังไม่ตื่น ถามสาเหตุ หัวเฉิงลิ่งหน้าซีดตบไหล่สามเด็ก ลูกจ๋าจะไม่เป็นไรอย่าตำหนิตัวเองใบหมิงซูซือเจวียและซือเฉินตำหนิตัวเองถ้าตอนนั้นไม่เล่นเกมต้องเห็นลูกจ๋าแตะสายบรรยากาศในห้องเงียบกดดันลูกน้อยบนเตียงขนตากระพริบหัวเฉิงลิ่งใกล้สุดเห็นลูกจ๋าก่อนลูกน้อยลืมตา น้ำเสียงเล็กอ่อน พ่อหัวซือเจวียซือเฉินและใบหมิงซู ล้อมลูกจ๋าเป็นยังไง ลูกน้อยคิด ขาแขนขยับโล่งใจลูกจ๋าดีพ่อพี่สอง พี่สามพี่หมิงซูอย่าห่วงลูกจ๋าไม่เป็นไร หัวซือเฉินกับไปหมิงสวีรีบวิ่งไปล้อมจับจ้ายจ้ายแม้มีอุบัติเหตุหล่อนไม่ตายเห็นหน้าซีดของพ่อเลี้ยงลูกน้อยกอดแขน ขอโทษลูกจ๋า ไม่แตะเส้นสีอีกหัวเฉิงลิ่งลูกผมอยากพูดแต่เห็นผมระเบิดเหมือนบะหมี่มุมปากกระตุก ลูกจ๋างงพ่อเป็นอะไรหัวเฉิงลิ่งเงียบอันตรายคลาย หัวซือเจวียซือเฉินและบ่ายหมิงซูเห็นผมลูกน้อยเปลี่ยน หน้าตาตื่นเต้นลูกน้อยผมบะหมี่เอียงหัวพ่อตาดำหวานน้ำเสียงอยากรู้ พ่อหัวเฉิงลิ่งอุ้มมองสามเด็กหนุ่มเตือนไม่มีอะไรแค่กลัวลูกจ๋าไม่สบายพ่อไม่สบายใจลูกน้อยหัวเราะหวาน ลูกจ๋าดี นึกถึงพลังมองไม่เห็นพ่อเส้นสีนั้นคืออะไรหัวเฉิงลิ่งมุมปากกระตุกลูกผมระเบิด สายไฟ มีไฟ อันตรายเด็กห้ามแตะไม่งั้นเหมือนวันนี้ลูกน้อยได้ยินพ่อเลี้ยงน้ำเสียงต่ำตัวเกรง พยักหน้า อยากบอกสายไฟนั่นร้ายแต่ฆ่าหล่อนไม่ได้แต่กลัวพ่อและพี่กลัวกลืนคำหัวซือเฉินกอดแขนหล่อนน้ำเสียงสะอื้นลูกจ๋าขอโทษ พี่สามดูแลไม่ดีหัวซือจะเหวียและใบหมิงซูโต้ไม่ร้องแต่ตาแดงมองเพดานมองหน้าต่างไม่มองพื้นกลัวน้ำตาไหลหัวเฉิงลิ่งมองสี่เด็กใจอ่อน เขาไม่ค่อยสนใจลูกส่วนใหญ่ดูผลการเรียนรู้ว่าลูกสองซือจะเหวียดื้อเกียจคร้านลูกเล็กซือเฉินผงผางไม่ถูกใจตี แต่ในห้องพยาบาลมองลูกเล็กเช็ดน้ำมูกให้ลูกจ๋ามองลูกสองตาแดงปากเม้มครั้งแรกเขารู้เขาไม่เข้าใจลูกเขาไม่ใช่พ่อที่ดีสว่างวันจันทร์ หัวซือจะเหวียใบหมิงซูและซือเฉินไปโรงเรียนไปรายงานตัว ลูกน้อยถูกพ่อเลี้ยงอุ้มออกจากโรงพยาบาลกลับสวนหัวซื่ออาบน้ำกินอาหารลูกน้อยง่วง หัวเฉิงลิ่งสงสาร แต่กลางวันตื่นคืนนอนไม่ได้กัดฟันคุยกับลูกน้อยลูกจ๋าพ่อเล่นบาสด้วยลูกน้อยลืมตายากตาครึ่งหลับ ม่วงพ่อลูกจ๋าเล่นคืนได้หัวเฉิงลิ่งใช้ไม้เด็ดลูกจ๋าอยากเตี้ยลูกน้อยหันมองมองแดดร้อนยิ่งม่วงพ่อลูกจ๋าเตี้ยคุณจะรังเกียจหัวเฉิงลิ่งปฏิเสธ จะรังเกียจได้ยังไงลูกจ๋าคือลูกสาวพ่อไหนรังเกียจลูกลูกน้อยโล่งใจยิ้มซุกในอ้อมแขนพ่อไม่รังเกียจดี ลูกจ๋านอนก่อนตื่นแล้วเล่นบาสเริ่มกรน หัวเฉิงลิ่งอุ้มนั่งโซฟาห้องนั่งเล่น หยิบโทรศัพท์โทรกู้ชี่เฟิงผู้อำนวยการโรงพยาบาลชี่เฟิงเด็กสามขวบครึ่งวันคืนสลับแก้เร็วสุดยังไงกู้ชี่เฟิงแปลกใจคุณรับเลี้ยงลูกน้อยหัวเฉิงลิ่งพูดสั้น วิธีกู้ชี่เฟิงหัวเราะ อธิบายกลางวันพาไปเล่นเหนื่อย คืนอยากสลับก็ไม่มีแรงเด็กสามขวบครึ่งวิธีนี้ดีสำคัญคือลูกจ๋าสว่างง่วง มืดตื่น นอนแล้วปลุกไม่ตื่น กู้ชี่เฟิงหัวเราะลูกน้อยสลับวันคืนทรมานคุณทนไม่ไหว หัวเฉิงลิ่งเงียบ ไม่กลัวกระทบสุขภาพไม่ได้ไปโรงพยาบาลหมอโรงพยาบาลกลางบอกทุกอย่าง แข็งแรงเหมือนลูกวัวกู้ชี่เฟิงหัวเราะหัวเฉิงลิ่งบอกอยากตายกู้ชี่เฟิงรีบร้องตอนหล่อนหลับ พามาโรงพยาบาลผมตรวจ หัวเฉิงลิ่งวางสายอุ้มลูกน้อยให้ผู้ช่วยขับไปโรงพยาบาล ห้องตรวจกู้ชี่เฟิงเห็นผมระเบิดหัวเราะ เฉิงลิ่งคุณชอบเสื้อคลุมแบบนี้ เฉิงลิ่งโกรธกู้ชี่เฟิงยอมผมพูดเล่นตรวจเลยตอนเจาะนิ้วกลัวหล่อนตื่นตกใจกู้ชี่เฟิงและหัวเฉิงลิ่งเรียกลูกน้อยลูกจ๋า ตื่นแต่ไม่ว่าเรียกยังไง ลูกน้อยกรน ท้องน้อยพองตามลมหายใจน่ารัก